สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้กล่าวถึงผลการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ของเมื่อวานนี้นะคะว่า ที่ประชุมครม.ได้เห็นชอบอนุมัติ โครงการจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา หรือ Anywhere Anytime เป็นการอนุมัติงบประมาณต่อเนื่องและงบประมาณผูกพันสำหรับแจกอุปกรณ์เสริมการสอนของนักเรียนและครู ในรูปแบบการเช่าเครื่องพร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ได้ขอจัดสรรเครื่องอุปกรณ์ให้กับนักเรียนจำนวนกว่า หกแสน คนนะคะ เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในกลุ่มโรงเรียนคุณภาพ ชุมชน และโรงเรียนขยายโอกาส และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ขอจัดสรรงบประมาณไปจำนวน สองจุดเก้า หมื่นล้านบาท สำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่เหลือทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนค่ะ ซึ่งในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะขยายผลนะคะ ไปยังนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นในโรงเรียนคุณภาพอีกด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
เรื่องหนึ่งที่เข้าครม.เป็นเรื่องงบประมาณ ซึ่งจะมีงบอยู่สอง สองโครงการหลักด้วยกัน
ค่ะ
เป็นงบผูกพันงบต่อเนื่องนะฮะขยายหมายถึงว่า Anywhere Anytime ที่การแจก แจกอุปกรณ์ให้
อืม
เด็กได้ไปเรียนใช้
อืม
ในระบบออนไลน์นะครับที่เบื้องต้นในงบประมาณปีหกแปดได้เสนอไป ขอไปทั้งหมด หกแสน คน หกแสนกว่าคนนะฮะที่ที่เราทราบกันในงบประมาณปีหกแปด แล้วประมาณแล้วงบประมาณปีหกเก้า ที่จะขยายที่จะขอเพิ่มนะครับก็จะเป็น หนึ่ง ล้านเพิ่มอีกหนึ่งล้านสองแสนคน
อืม
ในหกแปดเนี่ยที่ขอไปคือขอแจกกับเด็กในมัธยม สี่ถึงหก
สี่ถึงหก
ในโรงเรียน คุณภาพและโรงเรียนขยายโอกาส
อืมค่ะ
ส่วนเฟรของงบประมาณปีหกเก้านี้ก็คือขอให้กับเด็กม สี่ถึงหก ที่เหลือทั้งหมด
ที่เหลือทั้งหมดอืม
ที่เหลือทั้งหมดนะครับก็คือ โรงเรียนที่ได้แล้วก็ก็โรงเรียนที่ไม่ได้ก็ได้เพิ่มทั้งหมดแปลว่า หกเก้าเนี่ยจะเป็นงบประมาณที่ขอ เช่าอุปกรณ์ให้เด็กม สี่ถึงม หก ทุกคนในสพท ได้ได้รับ นะครับได้รับอุปกรณ์ชนิดนี้ แล้วก็ ยังขยายลงไปยังมัธยมต้น นะครับ ในโรงเรียนคุณภาพแล้วก็โรงเรียนขยายโอกาส อีกนะครับแต่แต่ยังไม่ครบมัธยมต้นทั้งหมดนะครับถ้าเดี๋ยว ปีหน้าจะขอให้ครบเลย อ่าก็ก็จะก็แปลว่าแต่แต่ตอนนี้มัธยมปลาย สี่ถึงหก ในสังกัดสพททุกคนจะได้รับ การแจกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มัธยมต้น หนึ่งถึงสาม ในโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนขยายโอกาส ก็จะได้รับอุปกรณ์เบ็ดเสร็จ ทั้งโครงการเก่าโครงการใหม่จะได้เด็กจะได้ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้าน แปดแสนกว่าเครื่อง นะฮะรวมครูด้วยส่วนหนึ่งนะแต่เด็กก็จะส่วนมาก ที่เราจะ งบทั้งปีหกแปดแล้วที่ผูกพันมาแล้วก็ปีหกเก้าขอใหม่ ในงบประมาณตัวนี้ก็พูดถึงการขอ ขยาย เนื้อหาคือคอนเทนต์ใน ที่จะทำเพิ่มจากหกแปด หกแปดเราได้อนุมัติมาแล้วครับแล้วเราก็ทำกำลัง กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งมันก็ จะขาดบางกลุ่มสาระ ก็จะได้ครบเพราะเราโดนตัดไปเราก็ขอเสนอ เพื่อจะขอให้ครบก็จะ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 ได้ครบถ้วนนะครับหกเก้าอย่างที่ผมบอกว่า ก็ จะจะขยายไปอีกหนึ่งล้านสองแสนเครื่อง นะครับพร้อมกับทำ แล้วมันไม่ใช่ปีเดียวนะครับมันคือการเช่าห้าปีหก หกเก้าจนถึงเจ็ดสี่ก็ สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านห้าปีเนี่ยจะมีเด็ก หมุนเวียนที่จะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีตัวนี้ประมาณ สี่ล้านห้าล้านคนเออก็ก็เป็นเป็นเป็นงบประมาณที่เยอะไหมก็ถ้าการศึกษาผมว่าคุ้มนะ